ฮัลโหล
Go for two. Velkommen.
เดินเข้ามา
Go for two.
ก็ก็ด้วย
Hvor skal du?
วันนี้เป็นไปไหนกันคะคุณแม่
วันนี้จะไปปีนเขานะคะขึ้นเขานะคะที่นี่คือเป็นเป็นอ่านอร์กาก็คือเขา อ่าให้ทุกคนรักธรรมชาติมากนะคะรักธรรมชาติเจอนกคุยกับนกเจอไม้นะดูดูดูสังเกตค่ะเจอต้นไม้นางก็หยิบนี่ไม่ได้มีสคริปต์
อือหื
นางแบบรักธรรมชาติมาก
อ วันนี้เราจะไปเดินเขากันนะคะ แม่ต้องเปิดรายการนะคะแม่
รายการอะไรคะ
รายการอะไรดี ชื่อรายการอะไรดีคะ
ไม่มีสาระ ชื่อรายการไม่มีสาระเดี๋ยวคุณจะเข้ามาดู
ชื่อรายการไม่ ชื่อรายการไม่มีสาระ
ปอมมี่ลาเวนเดอร์ค่ะ
เออเออชื่อช่อง ชื่อช่อง พ่อมีลาเวนเดอร์โอเค
คือไม่มีสาระและ ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> เราก็จะมา
ได้บ้างเล็กน้อยนะคะ
ก็จะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเดินไปถึงไหน แล้วเราก็จะไหวหรือเปล่า
ตอนนี้คือระดับความชันนะคะเริ่ม คือกล้องอาจจะไม่รู้แต่ว่าเท้ารู้แล้วก็ น้ำเสียงที่พูดเนี่ยก็จะบอกแล้วว่า คือคุณเหนื่อยแล้วนะ
อืม
นี่ฉันห้าสิบสองแล้วนะ
<laughs> คุณแม่ก็ยังดูไม่ห้าสิบสองนะคะ
ถาม ถามคนนั้นสิคะเขามองเห็นทางหรือเปล่าคะ
เราจะมาถามนะคะ
ตกลงทำอะไรกันไม่รู้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เริ่มเหนื่อยค่ะ
รู้สึก
ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะยังไม่ถึงตีนเขา
ยัง ยังไม่ถึงตีนเขาเลยค่ะ ยังไม่ถึงตีนเขาเลยค่ะ
เหนื่อยเลย
เราก็กำลังจะเดินไปเขาลูกนู้นนั่นนะใช่ไหมเราเดินไปเขาลูกนู้นใช่ไหม
ถ้าเราเดินไม่ถึงเราก็ นอนพัก สิคอตุเฟียล่ะ
เนี่ยบอย <laughs>
ดีกูบุคนทางคำมาฟรา อ้วนคำมาดูฟรา
Sør-Sudan.
โซสุดา
Ja.
นางแบบติ๊กต่อหรือยังนางแบบติ๊กต่อ
I Afrika.
เราก็จะอยู่ท้ายแถวกันนะคะ เราเป็นอยู่ท้ายแถวใช่ไหมคะ
ถ่ายไปฉันถ่ายไปนะคะ
<laughs> ไม่ได้นะ
มา
เธอถ่ายฉันก็จะถ่ายใช่ไหม
ถ่าย นะเธอถ่ายฉันจะถ่ายนะ
เธอถ่ายฉันก็จะถ่ายนะ
ค่อยๆไปนะ
ค่อยๆไป ข้างหน้าเราก็เขาก็นำเราไปแล้วนะ
ค่ะ แต่ว่าเรามาครั้งนี้เราไม่ได้มาแข่งแข่งเดินปีนเขานะคะ ไม่มีรางวัล เพราะฉะนั้น ก็ต้องช้าๆไปอย่างนี้นะคะ
ช้าๆไปค่ะ แล้วก็ไปแข่งกินกันข้างบนค่ะ
ค่ะ กิตา
นี่นะคะ เดินขึ้นมาแล้วดูความชันของเขา เราก็จะขึ้นไปข้างบนสุดนู่นเลย นี่นะคะ เราก็ขึ้นมาถึงจุดข้างบนกันแล้วนะคะ วิวดีมาก ก็ทิ้งขบวนอีกแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ เราก็มาถึงน้ำตกหนึ่งจุดแล้วนะคะ สวยมาก น้ำใสมากเวอร์ทุกคน โอ้ยน่ารัก ไปค่ะ เดินกันต่อไปค่ะ พี่เพนเป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหมคะ
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย กำลังเริ่มดี ไม่เหนื่อยแต่ว่าชายเสื้อนี่โผล่แล้วนะ
พอแล้ว
<laughs> หรอจะมาเปิดทำไมเราถ่ายคลิปอยู่ <laughs> มาเปิดนมให้ดูเฉยเลย นี่จ้ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ไม่เชื่อ นายบอกไม่เชื่อ ขึ้นเขาเรานะคะ เราก็จะเป็นผู้หญิงสามสาวสุดท้าย <laughs> จะถึงแล้วจ้า แนนสู้ๆ ถึงแล้ว เลี้ยวขึ้นอีกนิดนึงแนนถึงแล้ว
มาตรงนี้จะถึงแล้วเพื่อนรออยู่
<laughs>
โน่ เดินไปตรงนู้นต่อย
แอนมินุต ดูนะคะ <laughs> แนนบอกไม่ไหวแล้ว นี่เราอยู่บนภูเขาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ถึงอ่ะ ต้องขึ้นไปอีกนะคะ ขึ้นไปอีกนิดนึง เหนื่อยค่ะ หิวข้าว ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้ว เราเดินขึ้นมาตั้งแต่กี่โมงนะแนน เก้าโมง ตอนเราเดินมาประมาณห้ากิโลแล้วนะคะ จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน สวยมากทุกคนดู วิวแบบดีมาก ลมก็เย็นสบายสวยจริงๆเปียกพอแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ถึงดีกว่าเนาะ จะสวยแค่ไหน ไปกัน นี่นะจ๊ะ เกือบสุดแล้วเหลืออีกนิดนึง ลมดีมากเลย ผมปิว อีกนิดนึง เอาละค่ะทุกคน เราไม่สามารถขึ้นไปถึง
ขึ้นพิชิตยอดเขาได้ค่ะ
ข้างบนนู้นได้แล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะว่าไก่บอกว่ากินฉัน
เชื่อไก่บอกว่ากินฉันสักที เราออกมาตอนเก้าโมงครึ่งนะ เพราะตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว ใช่
ประมาณ
เก้าโมงเก้าโมงครึ่ง คือเราไม่สามารถขึ้นไปถึงข้างบนแล้วจริงๆทุกคนก็นี่จ้ะ เราหิวกันแล้ว มันมันมันต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะ แต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้แล้ว เราเหนื่อยมาก หิว หิวมาก ก็นี่จ้ะ เปลี่ยนแผนนะจ๊ะ ในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงข้างบนสุดแล้วนะคะ มันก็จะมีบ้านอยู่ข้างบนเขานี่นะ ก็ เพื่อนๆก็จะอยู่ในห้องกันนะคะ เดินขึ้นมาตั้งแต่ เก้าโมงนะทุกคน แล้วก็ เก้าโมงอ่ะ ถึงเพิ่งถึง ตอนนี้เที่ยง เมื่อกี้พักกินข้าวประมาณยี่สิบนาที ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นมาแล้วใช่ไหม แต่ว่าเปลี่ยนแผนครูตาไม่ขึ้นมาจ้ะว่าจะเดินเดินกลับไปอีกทางนึง เพราะว่าขามาเนี่ย เรามากันใช้เวลานาน แล้วขากลับอ่ะ เราจะใช้เวลากลับแป๊บเดียวก็คือกลับอีกทางนึงนะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในข้างในห้องนะจ๊ะ
ตอนเที่ยงพอดีไป
โอเค ไปเขียนชื่อ
เขียนชื่อเลย
ตรงไหนคะ ว้าว ถึงแล้วแนนเป็นไง
ถึงแล้วค่ะเหนื่อยมาก
เดี๋ยวเรายัง
ครั้งแรกเหนื่อยมาก
ครั้งแรกก็ครั้งเดียวพอเนาะ
เราไปไม่ถึงไวมากเราไปร้านไฟ
ครั้งแรกก็ครั้งเดียวเหมือนกัน
ครั้งแรกก็ครั้งเดียวเหมือนกันพอแล้ว
เขาเรียกไปเขาเรียกไปถ่ายรูปหรือเปล่าข้างนอก ไปถ่ายรูปกันไป นี่ค่ะ เราถึงขาลงกันแล้วนะคะ กำลังจะเดินลงกันค่ะ ขึ้นไปนั่งข้างบนถึงกี่นาที ครึ่งชั่วโมงไม่ถึง พาเดินลงแล้วค่ะ พี่บอย <laughs>
นั่งไม้อะ
ลงแล้วค่ะ หนาวด้วยค่ะ ขาลงหนาว เพราะว่ามันไม่มีแดดทุกคน แดดไม่มีแล้ว หนาวจ้า ขาสั่นแล้วค่ะ เริ่มสั่นพรุ่งนี้น่าจะแบบ หนัก นี่ค่ะ เราก็ มาถึงจุดที่พักแล้วนะคะ อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็จะลงถึงข้างล่างแล้ว นั่งพักกันเหนื่อย เดินตั้งแต่เก้าโมง ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วจ้า บ่ายโมงครึ่งแล้วจ้า
นั่นแหละค่ะ หลังจากคลิปนั้นนะคะ ก็คือโทรศัพท์แบตหมดทุกคน ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ว่าตอนถึงที่หมายเนี่ยเราถึงยังไงแยกกันยังไงนะ เสียดายมากเลย ก็ถึงประมาณบ่ายสองนะคะ ก็ พาก็แยกย้ายกันคนละที่ละทางก็แบบโหเหนื่อยมาก สนุกมากนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่แบบ โอ้ทุก take care ดูแลกันเก่ง อยากจะไปอีกนะ แต่ว่าไม่ใช่ที่เดิม <laughs> วันนี้ไม่ไหวแล้วจ้า ขอตัวไปนอนก่อนนะ ไม่ไหวจริงเหนื่อยมาก บาย